2ครับใน bet 6สวยครับโล่ใจกันครับโล่มาเต็ม ช่องแรกมาเป็นองุ่นครับ ไม่ได้องุ่น ได้ไปเป็นโล่เต็มใน bet 15ได้อยู่เบิ้ลมา โอเคครับก็กราบสวัสดีมิรักแฟนสลอตทุกท่านทุกคนเลยนะวันนี้อยู่กับผม Roma Channel นะครับอยู่ในเกม Roma เช่นเดิมครับก็ผ่านไปแล้วครับสำหรับ เมื่อวานเนี่ยครับก็ได้อยู่นะครับทุกคนมีกำไรอยู่ครับแต่ว่าโบนัสเนี่ยผิดหวังกับโบนัสมากครับฟันไม่โดนมา2วันติดๆแล้วนะครับแต่ว่ามันมาเนี่ยมาใน bet น้อยๆนะครับ bet สูงๆไม่ค่อยมาเลยช่วงนี้โบนัสก็ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวตามลุ้นตามเชียร์กันต่อครับ มาดูในสูตรแรกของเช้านี้ครับเป็นสูตรของคุณปรินทร์ครับเมนเข้ามาว่า ทุน100ครับ bet 15 3ครั้งครับแล้วก็ไปที่ bet 30 ครั้งแล้วก็ไป bet 6เนี่ยครับ5ครั้งแล้วก็ไปที่ bet 15ยาวๆครับโอเคก็เดี๋ยวดูว่าจะสำหรับเช้านี้จะรอดไปได้หรือเปล่าแล้วก็เช่นเดิมครับก่อนไปรับชมครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องผมด้วยละกันก็ไม่แนะนำให้เล่นตามชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามครับ CS2 CS3 CS4 ก็ฝากกดติดตามและกดเปิดแจ้งเตือนด้วยละกันเนาะโอเคมาวันนี้ก็จะลงในช่อง CS4 ยาวๆเนี่ยเนาะทุกคลิปเลยทีเดียวก็ฝากด้วยแล้วติดตามที่ CH4 เนาะวันนี้จะลงแบบโอ้โหรัวๆเลยทีเดียวมาฮะ3รอบครับใน bet 15 let's go จะรอดไปได้หรือเปล่าได้เป็นองุ่นใจกันครับเช้านี้ จะรอดไปได้หรือเปล่าไม่รู้ครับโลช่องแรก ได้อยู่ครับโลองุ่น ขวานมาช่อง1ช่อง2ครับขวาน ไม่ได้ครับทุกคนครับ รอบที่2ใน bet 15ครับ ได้เป็นองุ่นครับ ได้ใจการต่อขวานช่อง1ช่อง2ครับ ไม่ได้ครับขวาน โลมาได้ช่อง3ครับ รอบที่3ครับ โอเค bet 30รอบนะครับ ได้เป็นสิงโตองุ่นครับรอบที่2นะ มงกุฎมา3ครับ4 5ครับ6 7ครับ ได้เป็นองุ่นสิงโตครับ มงกุฎมาช่อง3 8ครับ9และก็10ครับในเบ็ด3ได้เป็นองุ่นอยู่ครับ ใจกันได้ช่อง3ครับ ไม่มาโอเคครับแล้วก็ ไปที่เบ็ด6นะครับ5รอบครับทุกคน ได้เป็นขวานแล้วก็ใจกันเต็มเลยครับ โลมาช่อง2ครับ ได้ต่อเป็นโล่ครับมาดิ เบิ้ลมาได้ครับ ไม่มาเลยทุกคน รอบที่2ครับใน bet 6สวยครับโล่ใจกันครับโล่มาเต็ม ช่องแรกมาเป็นองุ่นครับ ไม่ได้องุ่นโอ้โหได้ขวานครับมาได้ขวานอยู่ครับองุ่นมาช่องแรกเนี่ยครับองุ่น ได้เป็นองุ่นต่อด้วยครับไปครับ combo 3รอบที่3นะทุกคน โอ้โหไม่ free spin ครับ4ครับ แล้วก็5ใน bet 6โอเคครับแล้วก็ไปที่ bet 15ยาวๆทุกคน มา ขอให้รอดไปให้ได้ครับ มงกุฎตัววายช่อง2ครับ ได้ด้วยครับองุ่นแล้วก็มงกุฎ20ครับ เบิร์นมาโล่ไม่ให้ครับโล่ ก็โบนัสช่วงนี้ก็มาค่อนข้างยากครับมาแล้วก็ไม่ได้ฟันส่วนมากครับซะส่วนมากเลยครับมาแล้วก็ไม่ได้ฟันนะครับสำหรับโบนัสแต่ว่าที่เน้นๆเลยคือก็ได้ big จาก big win ครับแล้วก็20 free spin อะไรเงี้ยมันได้อยู่แล้วนะครับได้อยู่แล้วเนาะ ได้เป็นองุ่นครับ แจกกันเบิ้ลครับ ไม่มา ได้เป็นองุ่นครับ โอ้ได้ใจกันต่อทุกคนครับใจกันมาสวยครับใจกัน โล่มาช่องแรกเนี่ยแบบนี้โล่ต้องมาแล้วครับ นี่ครับไม่มาโล่ช่องแรก ได้ไปเป็นโล่องุ่นแล้วโล่องุ่นเต็มครับ โล่โอ้โหอะไรดีไม่ได้ครับทุกคน โบนัสต้องมาแต่เช้าเลยนะแม่ได้เป็นโล่ใจกันครับ องุ่นมาช่องแรกเต็มใบครับองุ่นช่องแรกเต็มเลยนะ นี่ครับไม่มาองุ่นช่องแรก ได้ไปเป็นโล่เต็มใน bet 15ได้อยู่เบิ้ลมา นานๆเนี่ยโอ้โหจะมาทีสำหรับโล่เต็มครับ ก็เดี๋ยวดูครับไม่แน่ครับจะถึงยอดก็ได้ครับสำหรับในสุดนี้นะครับ ขอแค่ big win ตุ้มเดียวก็ได้จะถึงยอดแล้วนะทุกคนนะ ใน bet 15ครับองุ่นใจกันครับ เหลือ100 กว่าบาท จะถึงยอดหรือเปล่าครับเช้านี้ จะรอดได้หรือเปล่านี่ครับโบนัสมาประมาณนี้แล้วทุกคนแต่ว่าโบนัส bet 15 bet 13นี่มายากมากครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ขวานมาช่องแรกช่อง3ครับ ได้เป็นโล่แล้วก็องุ่นครับ ขวานมาช่องแรกช่อง3ครับ ไม่ได้ขวาน สวยครับโอ้โห ขวานนักรบแล้วก็แจกันครับ30 โลมาช่อง1ช่อง2ครับ ไม่ให้ทุกคนครับ ยากจริงๆแม่ องุ่นมาช่อง3ได้เป็นองุ่นครับ โลมาช่อง2ครับ ได้เป็นใจกันครับ คอมโบ3โลมาช่อง3 free spin นี่ครับโอ้โหไม่ให้ครับ free spin เนี่ย คือยากแท้แม่ยังไม่ได้ free spin เลยครับสำหรับใน สุดแรกนะครับสุดแรกของวันนี้คลิปนี้นะ free spin ยังไม่มีมาเลยนะครับ เหลือ48บาทครับทุกท่านทุกคนครับ ได้เป็นโล่ใจกันครับ ยังไงดี โอ้โหขวานช่อง3ไม่มานะครับ โอ้เหลือ28บาทสุดท้ายครับ โอ้โหดูครับ แม่สุดๆเลยทุกคนเหลือ13บาทสุดท้าย 13.5 ต่อชีวิต ได้อยู่ใจกันองุ่นครับมา9บาทต่อชีวิตครับรอด ดาวโห15บาทครับเป็นขวานแล้วก็มงกุฎเนี่ยครับ ไปเหลือ15บาทสุดท้ายครับเบ็ด15เลยครับ ได้ไปเป็นโล่แม่ขยับตรงๆลายหน่อยก็ไม่ได้นะครับใจกันช่อง3มา ไม่มาครับเหลือ10บาทครับ9บาทต่อชีวิตครับเบ็ด9นะครับ องุ่นช่อง3ครับ ได้ด้วยเป็นองุ่นครับ โล่องุ่นเบิ้ลมา ไม่ให้ครับ เบ็ด6ครับต่อชีวิต โอ้โหเรียบร้อยครับเช้านี้ ไม่รอดครับทุกคนครับไม่รอดเลยครับ โอ้โหได้เป็นโล่ใจกันครับในเบ็ด3นะทุกคน โอเคครับก็เรียบร้อยครับก็ขอบคุณคุณปรินทร์นะครับปรินทร์เนาะที่ส่งสูตรเข้ามาร่วมสนุกนะครับก็เรียบร้อยครับก็โดนกันไปแต่เช้าตรู่เลยทีเดียวโอเคก็เช่นเดิมครับก่อนจะไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องผมด้วยละกันก็ไม่แนะนำให้เล่นตามชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม CS2 CS3 CS4 ก็ฝากกดติดตามและกดเปิดแจ้งเตือนด้วยละกันสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีจ้าโจโจ